นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
图。
รักสวยเกินกว่าที่คิดไว้จริงๆ
输的人就是要扮演我们影片中的皮。
ครับ
คุณไปขอสัญญาที่ให้ไว้วันนั้น
คนที่แพ้นะครับต้องรับบทเป็นพีนะครับตามเมื่อกี้ส่วนคนที่ชนะรับบทเป็นปาล์มครับผม
ตอน
ชนะ
แต่งงานกับผมนะครับ
ไปทำไม
นะ
เหรอ
哦。
สุดท้ายก็โดนอยู่ดี แต่ดีนะ ก็สลับบทกันพอดีเลย โอเคนี่ นะ
他说最后还是
ได้หรอก
จังหวะนี้กูต้องร้องไห้ปะ ขอไม่ร้องนะ ก็ร้องอยู่นะนั่นน่ะ
อ๋อ มัน recap ด้วยคำพูดผม
有没有喜欢这个惩罚？那我们要请工作人员上道具。
ทุกคนชอบบทลงโทษนี้ไหมครับ
哎，道具是这个，
อันนี้มีอุปกรณ์นะครับ
表情逐渐
ในการแสดงนะครับมี prop ให้ด้วยนะครับเชิญเปิด prop เลยครับ
打开来，open open this，这是什么？
อันนี้คืออะไรครับ
榴莲。
ทุเรียนครับทุกคน
ทำไมถึงเป็นทุเรียนทุเรียน
ทำไม 他说为什么是榴莲呢？
哎，你们知道就好了啊！上错了，上错了啦！
หยิบผิดครับหยิบผิดเอาใหม่ครับ ไม่ใช่ prop นี้เอาใหม่ครับ
อ๋อเอามาแซว
不是这个啦，上错了，上错了，把榴莲拿回去。
ใช่ครับ อันนี้หยอกหยอกครับน่ารักน่ารัก
真正的道具是我们的定情物向日葵。
อันนี้คือ prop ของจริงนะครับ คือช่อดอกไม้ทานตะวันนะครับ เดี๋ยวเชิญรับบทบาทเลยครับ
แต่จริงๆก็มีแหวนอยู่นะครับ
哦，他其实呢，他有戒指。
有戒指耶！哇，这只是在。
แฉะเลย
มีแหวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ有戒指，OK。
อ่ะ ก็ให้ทั้งดอกไม้และแหวน ทำให้เขาหน่อย
那我们用戒指就好好了。
น้ำหกโอเค
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ อ่ะ
Action。
<laughs> ได้หรอกอะไรวะเนี่ย
Dialogue คุณว่าอะไรนะ
พูดอะไรวะ
哎呦，
เออ
จำได้ไหม
那我现在不太确定台词怎么说。
要再看一次吗？
อาจจะดูอีกครั้งไหมครับ
อ๋อ รู้แล้ว ผมพูดก่อนว่า นี่ถ้ามึงพูดขนาดเนี้ย มึงต้องคุกเข่าขอแต่งงานกูแล้วนะ
อ่าโอเค
好，那我们就开เริ่มเลยครับ
โอเค
好，Action。
Action。
นี่ถ้าพูดขนาดเนี้ย ตอนเนี้ยมึงต้องคุกเข่าขอแต่งงานกูแล้วนะ
ตาม
เฮ้ยเอาจริงเหรออย่าเพิ่ง ทำอะไร
กำลังจะเก็บเงิน
อ๋อโอเคโอเค จะดีเหรอวะ ทำอะไรเนี่ยกูพูดเล่นไม่ต้องมาขอจริงหรอกบ้าเขิน
แบงค์พัน
อ๋อ
太开心了。
อ่า romantic scene romantic scene เอาจริงๆถ้า จังหวะเนี้ยมึงต้องคุกเข่าขอแต่งงานกูแล้วนะ
ตาม
哦，
เฮ้ยกูพูดเล่นเอาจริงเหรอเนี่ย
我找不到戒指，找到了吗？在口袋里，深层处，跟我的信念一样。哇！
แต่งงานกูนะ กูแค่นี้
อืม
哇！
อ๋อ
戴上去了。
ใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับ
จังหวะนี้กูต้องร้องไห้แล้วมั้ง
我现在是不是要哭了呢？
ไม่ร้องนะ
我不会哭的。
รออยู่ปะ
哇！太厉害
สุดยอดครับทั้งสองท่าน
了！
อยากดู ในวิวมีย้อนหลังนะครับ
ครับ
โอเค
感谢我们的 Chris 跟 Singto，给他们一个尖叫声，好不好？
ขอเสียงดังขอบคุณครับทั้งสอง